สวัสดีครับ ผมแก้ว krong didi นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกรง
กรงนกแก้วมาคอมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นสำหรับไฮยาซินนะครับ ตะข่ายที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นตะข่ายช่อง1คูณ 2.5 เซนติเมตรนะครับ ลวดขนาด 2.5 มิลลิเมตร ชุบกัลวาไนซ์สำเร็จรูปทั้งตะข่ายแล้วก็ตัวเหล็กกล่องที่เราใช้นะครับ ทีนี้ พูดถึงนกไฮยาซินก่อน ที่เราต้องใช้ตะข่ายถี่คันนี้ เพราะว่าเราต้องการให้มีแรงตึงผิวค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อป้องกันแรงกัดของนกไฮยาซินกัดค่อนข้างหนัก ใช้ได้กับ green wing ก็ได้นะครับ หรือ scarlet ก็ได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการความแข็งแรงสูงๆนะครับ กรงใบนี้เหลือทำสีนะครับ มาเก็บอีกนิดหน่อย ห้อง safety สามารถขึ้นไปดูรัง ได้เลยนะครับ แล้วก็ ช่องอาหารสามารถให้จากห้อง safety ได้เลย ไม่ต้องกลัวนกหลุดนะครับ นกก็ สามารถเข้าได้ทางในกรงได้เลยครับ มีช่องสำหรับเข้ารัง service ได้ ช่วงใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ปิดปากรังไว้ก่อนนะครับ ด้วยไม้แล้วก็เจาะรูเล็กๆ ให้เขาแกะเอง อย่าเพิ่งเปิดให้เขาเข้านะครับ เพื่อเป็นการเหนี่ยวนำให้เขาผสมพันธุ์ครับ แล้วก็จะสังเกตว่าผมจะมีสมาร์ทบอร์ดปิดไว้เพื่อบังลม เพราะว่าเนื่องจากเป็นที่โล่งนะครับ เวลามีลมแรงๆหนักๆเนี่ยนกเขาจะได้มีที่หลบ ลมครับ เวลาเขาป่วยจะได้ไม่อันตรายมากนะครับ มีที่เขาหลบ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นของมาคอเหมือนกันนะครับ แต่เป็นของมาคอที่แรงกัดเขาน้อยลงมานะครับ เช่น Blue and Gold นะครับ ตะข่ายจะเป็นช่อง1คูณ4เซนติเมตรลวดยังคงเป็น 2.5 มิลลิเมตรนะครับ จะเป็นส่วนของ หลังคาครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่วนของที่ไม่มีหลังคาครึ่งหนึ่งนะครับ ใบนี้ก็จะเหมือนกับของไฮยาซินเลยต่างกันแค่ตรงตะข่าย กรงลักษณะครอบพื้นแบบนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ผมจะออกแบบให้อากาศถ่ายเทแดดส่องถึงเพื่อต้องการฆ่าเชื้อโรคครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีเชื้อราเกิดในกรงได้ทำให้นกป่วยได้นะครับในอนาคต หลังคาจะเป็นเมทัลชีทนะครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากทำกรงครับ ไม่ต้องใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม